สวัสดีท่านผู้ชม ของที่เราต้องมีก็คือ เฮ้ย ของที่เราต้องมี โอ้ย อีกแล้วเหรอ ของที่เราต้องมี ก็คือ บล็อก piston slime block observer sticky piston obsidian เอ่อ ปุ่ม อันนี้คือบล็อกคอส กระจก นะ สิ่งเนี้ยบังคับเลยต้องใช้ บังคับเลยก็ต้องใช้ อันนี้ ไม่ต้องบังคับ อันนี้คือบล็อกอะไรก็ได้ตามใจท่านผู้ชม แล้วมันทำตรงไหน แบบทำตรงนี้ หรือทำตรงนี้ก็ได้ หรือว่า ถ้าเกิดทำ แต่สิ่งที่เราก่อสร้างก็คือ ลิฟต์นั่นเอง แต่ถ้าเกิดทำในนรก อย่าทำเป็นไม้ มันอาจจะโดนเผาก็ได้ ทำเป็นหินหรือ วัสดุอะไรก่อสร้างที่มันไม่ใช่ไม้ก็ได้ ผมก็ขอใช้บล็อกคอนเหมือนกัน นะ สิ่งแรกที่เราจะทำก็คือขุดหลุม หนึ่ง สอง สาม สี่บล็อกแบบนี้ แล้วก็สองบล็อก หนึ่ง สอง นี่ขุดแบบนี้ ต่อไปก็ขุดอันนี้อีก สองบล็อก ต่อไปสิ่งที่เราต้องใช้ก็คือ obsidian obsidian นะ เราต้องใช้ วางแบบนี้ ถ้าเกิดเราวางแบบนี้แสดงว่าทางเข้าเราคือทางนี้ แต่ถ้าเกิดเราวาง obsidian แบบนี้แสดงว่าทางเข้าเราแบบนี้ ส่วน ทางเข้าผมจะเป็นแบบนี้นะ นี่แบบนี้ ทางเข้าผมจะเป็นแบบนี้นะ ต่อไปเริ่มกันกัน ต่อไปเราจะวาง sticky piston เนี่ย ไว้ แบบนี้นะ แล้วก็ แล้วก็วาง piston ไว้แบบนี้ แล้วก็ วาง slime ไว้แบบนี้ อีกขั้นหนึ่ง นี่วาง piston วิ sticky piston แบบนี้ แล้วก็ piston แบบนี้ ออกไป ต่อไปเราก็ต้อง วาง วาง slime block เนี่ย แบบนี้ ก็แบบนี้ด้วย แล้วก็วาง slime block อีกอันหนึ่ง แสดงว่าเราก็สามารถทำทำทางเข้าได้แล้ว สามารถทำทางเข้าได้แล้วนะ นี่ทางเข้า แล้วก็สร้าง เสา สร้างเสาได้ด้วย นะ นี่สร้างเสา ต่อไปสิ่งที่เราจะใช้เดี๋ยว ต่อไปเนี่ยเราจะวาง observer ไว้แบบนี้ ให้มันมีสีแดงแบบนี้เนี่ย ต่อไปให้วางสลามนี่วาง observer แบบนี้ ต่อไปเนี่ยให้วาง sticky piston ไว้แบบนี้ ให้มันเข้าหน้าหาเราเนี่ย เออ ให้เราวาง เอ่อ observer ไว้แบบนี้ ให้มันเป็นแบบนี้ ต่อไป เราก็ต้อง เราอ่ะใช้บล็อกอะไรก็ได้ วางไว้แบบนี้ แล้วก็เอา observer ไว้แบบนี้ ต่อไป ต่อไปให้เราเนี่ยวาง sticky piston ไว้แบบนี้นะแสดงว่าเราสามารถวางเสาได้แล้ว แล้วต้องอุดหลุมด้วยนะ นี่ถ้าเป็นบล็อกอะไรก็ได้นะ แต่ผมขอเป็นบล็อกยากแล้วกัน นี่ผมก็อุดหลุมเสร็จแล้วนะ ผมบอกไว้ก่อนว่าอย่าอุดหลุมแบบนี้ แล้วก็อย่าอุดหลุมเฮ้ยเผื่อถ้าเกิดเราอุดหลุมอ่ะ ลิฟต์มันจะไม่ได้ทำงาน แต่เราต้องสร้างใหม่มันเสียเวลาเนี่ย มา เราต้องรู้กันก่อนนะว่าเราจะสร้างขึ้นสูงเท่าเท่าไหน แสดงว่าผมต้องสร้างขึ้นตรงจนกว่าผมจะพอใจนะ โอเค จนกว่าคุณจะพอใจแต่อย่าสร้างถึงดวงจันทร์นะ ถึงก็สูงประมาณนี้ก็พอ เนี่ย อีกอันนึง แบบนี้ อีกข้างนึงด้วย อีกให้มันเหมือนสับแบบนี้ดิ ต่อไป ต่อไปนะวางตรงนี้ด้วย นี่ จะวางเป็นบล็อก หรือกระจก จกกระจกเนี่ยก็ได้ แต่ผมขอวางกระจกนะ ต่อไปเนี่ยให้เรา ให้เราเนี่ยวางบล็อกแบบนี้นะ ใช่ทุกก่อน แล้วจะทำยังไงล่ะ ให้ ลิฟต์นั้นขึ้นมาถึงพอดีกับเรา มีวิธีนะ อย่างแรกให้วางบล็อกสี่บล็อก บล็อกอะไรก็ได้ สอง สาม สี่ แล้วก็วางอันนี้อีกหนึ่งบล็อก แล้วก็วาง obsidian obsidian มันแข็งแกร่งจะทำให้มันหยุดบล็อกอะไรก็ได้ บล็อกไร้ประโยชน์ก็ทุบเลย แล้วจากนั้น ให้เราไปทุบบล็อกอันนี้เลยที่เราวางไว้ เพราะมันไร้ประโยชน์แล้ว มันก็จะส่งสัญญาณปล่อยให้ บล็อกนี้อย่าทุบนะ เดี๋ยวมันใช้งานอยู่ รอมาแป๊บนึง มันจะมา นี่เขาก็มาแล้วนะ แล้วอย่างต่อไปยังไม่เสร็จนะลิฟต์ ให้เราเนี่ยวาง sticky piston แบบนี้ ต่อไปให้วางปุ่ม กด ปุ่มนี้ก็ ทุบเลย แล้ว observer นี้แต่ก่อนที่จะวางเนี่ย ให้เอาบล็อกอันนี้ก่อน แล้วก็ออกออกไว้แบบนี้ แล้ว ที่เหลือเนี่ยก็ ก็คือแบบ เลย นี่แบบนี้ก็คือแบบนี้เลยคุณผู้ชม อีกแล้วก็อุ้ยวางไว้แบบนี้อีกอันหนึ่งด้วย นี่พอทำแบบนี้เสร็จแล้วก็วางปุ่มได้เลย วางปุ่มนะ วางปุ่ม นี่แล้วที่เหลือนี่คือทำพื้นที่แบบยังไงก็ได้ ขอกดปุ่มก่อน นี่ นี่ นี่ชิวๆเนี่ย นี่เป็นลิฟต์เลย แค่นี้ล่ะ ได้แล้ว นี่ดีเลย นี่ชิวๆ อย่าเดินนะ อย่าเดิน เดี๋ยวมันจะบั๊กแล้วก็ทำให้เราตายได้ บล็อกที่เหลือก็ทุบ นี่ตกแต่งอะไรก็ได้ภายในแบบนี้ แต่อย่าเอาบล็อกติดตัวกับลิฟต์อันนี้ ไม่งั้นลิฟต์จะไม่ทำงานต้องเสียเวลามาทำใหม่ แล้วมันมีประโยชน์อะไรบ้างล่ะ ประโยชน์ก็คือไม่ใช่มีแต่ขึ้นลงได้ นี่ ประโยชน์ก็คือ พาของของ เออ ของของอะไรก็ได้อะ นี่วาง ของของอะไรก็ได้อะที่ทุกคนอยากขนของเนี่ย นี่ รอแป๊บนึง ขอเอาของออกก่อน นี่ต่อไป นี่ของที่ที่กล่องแบบนี้เนี่ยก็ได้นะ นี่ของอะไรก็ได้เนี่ย อันนี้ก็ได้นะ นี่เอาวางอะไรก็ได้เนี่ย นี่ นี่
ขอเล่นโทรศัพท์หน่อย
นี่อะไรก็ได้ นี่ อะไรก็ได้ นี่แบบนี้เหรอ ได้ไหม จะตอบว่าได้ ขนของวัว ก็ขาขึ้นชาวบ้าน ก็กดปุ่ม แบบนี้ได้ นี่ ก็จะเป็นแบบนี้ ขนของพาไปไหนก็ได้ เนี่ยขนของแบบนี้ก็ได้นะท่านผู้ชม กดปุ่ม เฮ้ย นี่เราแป๊บนึงนี่ นี่แค่นี้ก็ได้แล้ว แต่รางรถไฟพังแค่เอ้าทำไมรถไฟพัง รถไฟเราพังแค่ฝั่งนี้แต่ก็ไม่ได้เสียหายอะไรขนาดนั้น หรือว่าเป็นจะชูกูบล็อกล่ะ ผมขอบอกว่ามันไม่ได้นะ ก็เรากดปุ่มไปแล้วเนี่ย ก็จะพังแบบนี้ไม่ได้นะผู้ชม นะ ไม่ได้เลยเนี่ยซูกูบล็อก แต่กล่องล่ะมันทำได้ไหม ทำได้ ทำได้ กล่องทำได้ นะ กล่องทำได้ นี่ เดี๋ยววางของ แล้วก็ ดีวางของก็ได้เลย นี่นี่แบบนี้นี่อะไรก็ได้เนี่ย โอ้ย ของของของก่อน นี่แบบนี้ ก็กดลิ ก็ นี่โอ้ย อะไรเนี่ย อืม แบบนี้ นี่แบบนี้เลย นี่ นี่ก็ได้นะโว้ยโอ้ย นี่แบบนี้นี่ของเสียหายอะไรเลยเนี่ยทุกคน นี่ค่ะคลิปนี้ก็จบไปแล้ว อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe ไปด้วย ไว้เจอกัน บ๊ายบาย